โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Ace Combat 7 กันต่อนะฮะ มา ภารกิจถัดไป
Mihai's second sortie was designed to calculate how his physiology changed under the stress of combat.
การ ปฏิบัติการครั้งที่ 2 ของมิ ไฮ ถูกดีไซน์เพื่อ คำนวณสรีรวิทยาของเขาที่เปลี่ยนไปในการ ต่อสู้
My job was to compare his performance as a pilot now
ภารกิจของผมก็ คือ ทำการเปรียบ เทียบศักยภาพของเขาตอนกับตอนที่เขายังเด็กยังหนุ่ม
to when he was younger and understand how his skills evolved.
กว่า และดูซิว่าทักษะเขาพัฒนาขึ้นแค่ไหน
To tell you the truth,
ให้พูดความจริง
I'm not sure I wanted to know the answers anymore.
ผมไม่ อยากจะรู้คำตอบอีกต่อไปแล้ว โคตรเท่อะลุงมิไฮมันโคตรเท่ แต่บอสชัดๆอะแม่งบอสที่เราต้องปราบให้ได้อะ
For a man his age, Mihai's body was unbelievably resilient and remarkably flexible.
สำหรับคนอายุระดับ เขา ร่างกายของเขามีความทนทาน และยืดหยุ่นมาก
His reflexes
reflex ของ เขานะเรียกได้ว่ายังคงแหลมคมเหมือนอย่างเช่นเคย
sharp as they ever were. Still,
แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ต
after all those years of flying in the outer layers of the atmosphere,
ลอดหลาย ปี ที่บินขึ้นไปบนชั้น atmosphere บนชั้นบรรยากาศนะฮะ
even someone as strong as Mihai wasn't immune to the effects of the strain.
ต่อให้จะเป็นคนแข็งแกร่งอย่าง เขาก็ไม่ได้ รับผล กระทบของ
The human body is fragile.
แบบ ความล้าอย่างเงี้ยฮะ ร่างกายมนุษย์มันเปราะ
It was not meant to handle the excessive amounts of radiation that constantly bombarded the stratosphere.
บาง มันไม่สามารถรับมือรังสีที่ ออกมาจากชั้นสตราโตสเฟียร์ได้เรื่อยๆ คือบนนั้นมันมีรังสี
For Mihai's second sortie,
สำหรับภารกิจที่ 2 ของเขา
we used a flight suit that was still untested.
เราใช้ชุดสูทที่ยังไม่ได้ทำการทดสอบ
It seemed fine on takeoff.
เขาดูโอเคตอนที่ออกไป
By the time he landed back at the base,
แต่ตอนที่เขากลับมาที่ฐาน
he was clearly a mess.
เขาเละเป็นขี้เลย
He got caught in a surprise dogfight with an especially stubborn enemy.
เขาไป ปะทะกับศัตรูที่ดื้อดึง
It took a while for Mihai to get him down.
ใช้เวลา ตั้งนานกว่าที่จะจัดการมันได้
The suit was ineffective.
ชุดนี้ใช้งานไม่ได้
According to the data, it wouldn't let him fly to his full potential.
ตามจากข้อมูล มันไม่สามารถทำให้เขาแสดงศักยภาพได้เต็มร้อย
A new flight suit was made to my exact specifications.
ชุดบินใหม่ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุด นี้แต่ตอนที่มันมาถึง
When it finally arrived, Mihai's granddaughters glared at me with their disapproval.
หลานสาวของเขา มองผมด้วยความไม่เห็นด้วย
They blamed me for the pain their grandfather had to keep enduring.
พวกหล่อนโทษ ผม กับความทรมานที่ปู่ของเจ้าหล่อนต้องเผชิญ
But Mihai remained stoic.
แต่เขาก็ยังคงห
He wasn't the type of man who cared about anything that happened here on the ground.
นักแน่น เขาไม่ใช่ผู้ชายประเภท ที่เขาจะแคร์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเบื้องล่างอะฮะ อะไรที่เกิดขึ้นบนดินกูไม่สน
I wasn't worried about it.
เรื่องนี้ผมไม่ได้กังวล
I was confident the new suit would protect him thoroughly so that he could maneuver his plane any way he wanted.
ผมมั่นใจว่าสูตรใหม่ เนี้ย จะปกป้องเขาอย่าง หมดจด และเขาจะสามารถขับเครื่องบินยังไงก็ได้ตามใจต้องการ
The moment he took off in his new flight suit,
ในเวลาที่เขาได้ชุดใหม่
I realized what I had failed to before.
ผมรู้เลยว่าคราวก่อนผมพลาดอะไร
Right after takeoff, as the wheels retracted, the plane suddenly arced up.
หลังจากที่เขาขึ้นบินไป ล้อ เก็บเข้ามาแล้วก็เขาก็โค้งขึ้นไปบนฟ้า
It accelerated so quickly.
เขาเร่งความไวได้ไว มาก
I had never seen a plane move like that before.
ไม่เคยเห็นเครื่องบินลำไหนเร่งแบบนี้ได้มาก่อน
Mihai hit the high G's multiple times before disappearing into the blue.
ขึ้นไปโดนไฮ จีหลายรอบก่อนที่จะหายไปบนท้องฟ้า
The support team couldn't even keep up.
ทีมสนับสนุนตามไม่ทันด้วยซ้ำ
And then I knew.
และตอนนี้ผมก็รู้เลย
I understood why he never seemed to care about restoring his stolen country back to its former glory,
ผม เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ แคร์เกี่ยวกับ การกู้คืนประเทศ ให้กลับมาเหมือน เดิม
and why he didn't seem to care about anything that happened here on the ground.
และทำไมเขาถึงไม่แคร์ อะไรที่เกิดขึ้น ข้างล่างนี่เลย
Of course.
แน่นอน
Mihai's kingdom
อาณาจักรของเขานั่นน่ะ
was the sky.
ก็คือท้องฟ้า คือกูจะสนทำไมล่ะที่ที่กูอยู่ก็คือท้องฟ้า ลุงแกก็เลยตื่นเต้นตอนเจอกับไอ ตัวเราไง เจอทริกเกอร์แล้วแบบมันเลย ภารกิจนี้ ทำลาย กลุ่มของศัตรูอะฮะ โอ้ยกูระเบื่อพวก ที่มันอยู่เบื้องล่างมากเลยที่จริงเราควรจะต้องเล่นแบบ อะไรนะพวกแบบเครื่องบินผสมอะไรอย่างนั้นนะฮะ ต้องแบบ multirole อ่ะเป็นลำม่วงเงี้ย ไม่งั้นแม่งแบบไม่ได้ มีหลาด ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่800,000ใช่ไหม ไหนๆก็มาขนาดนี้ละ F15J ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เราน่าจะมาตรงนี้ได้ไหม อันนี้เป็น multirole ฮะมันสมดุลอยู่แล้วอะเอาเลย นี่แหละเราต้องใช้เจ้านี่ละรอบนี้ มิลาดอยากได้อยู่ F15E ฮะ unlock แล้วไป
Strider Squadron, proceed.
นายต้องทำได้ดินายต้องทำได้ได้คือ เครื่องบินลำใหม่ของฉัน นายต้องทำได้ไม่ต้องห่วงนายทำได้
Our troops have engaged the Farbanti Reconstruction Park, Silver Bridge, and the submerged area. We need you to help our boys in those three locations.
15 นาที 19,000 แต้ม
This'll end the war.
จะจบสงคราม
It's time.
แล้ว
Commence the operation.
ได้ เวลาแล้ว
Our friends are waiting.
Lately, as your company commander, I felt some of you young bucks coming after my championship belt.
ออกไป
Really putting the pressure on me. So I think I'm gonna go out there and run up the score a little bit. Just to show you guys how it's done. I trust I can count on all you to keep up. Let's get out there, take care of business, and come back in one piece.
Strider 1, the return line is to the north. Head that way if you need to refuel. Good luck, everyone.
รู้แล้วรู้แล้วใจเย็น
Count is back in the saddle of Cyclops 2. It's good to be flying with you again, partner.
No, it's real funny.
โดนบ้างไหมเนี่ย มีทราย ไล่แต่ตูด
Strider 1, the men below you are to secure the Silver Bridge, but they can't break enemy lines. We have aircraft in addition to you, but our numbers are less than ideal.
ไอ้พวกนี้มันระยำจังเลย โอ้โหฮิตแต่ไม่แตกเลยนะ โคตรถึก ต้องยิงซ้ำซะละ มิก21เหรอ
Missed.
นี่ไงเอาไป โดนเถอะ ฮิตแต่ไม่แตกเลยนะ
Strider 1, bandit on your tail.
แตกดิ กริปเพนเอาเจ้านั่นดีกว่า
Cyclops 3, Fox 2.
จะไปไหนจ๊ะ
Missile away.
ไม่โดนไม่เป็นไร เอาไปอีก
Enemy got away. They'll crash on their own.
โอเค ดูซิว่าแรงพอจะกำจัดกริปเพนในดอกเดียวไหม มิส โอเค
Miss, target still active.
ไอ้นี่ แกหนีเกินไปแล้ว
Strider 1, target acquired.
ฮิตแต่ไม่แตก อีกดอกนึง แตก
Lock on. Good night.
เป็นไง แตก
Strider 1, missile away.
We need more air support. We can't hold the bridge much longer without it.
มา แจกความสดชื่น แตก แตก
Strider 1, bandit splashed.
แถวนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะฮะ ไป
Enemy backup inbound. Forces are heading for two separate combat zones. We need to split our forces in two and meet both threats at once.
Trigger, head for either area. Cyclops will take care of the other one.
กำลังไป
Say goodbye.
Enemy is locked on. Break away.
Okay, Trigger. Arc is all yours. We'll deal with the other threat.
Bandit on your six.
How it's done. If you let them through, we're as good as dead.
เรียบร้อย
Hostile confirmed destroyed.
Special delivery.
<laughs> เอาไปอีก
Strider 1, missile launched.
Strider 1, hostile has a lock.
มี นี่แน่ <laughs> ไปไง ยิงแม่ง ฮึบ โหลดแบบดิจิตอลโอเคขอดูแบบนี้หน่อย
Strider 1, locked on target.
SAM site ตายซะ ประมาทไปหน่อยนึกว่าจะไม่โดน เดี๋ยว มาเดี๋ยวแจกความสดชื่น เอาไป
Missile, evade!
นั่นแหละ บอกละแจกความสดชื่น
Missile away.
โดนไหม อีกดอกนึงก็ได้ โห ตูมโอเค สวัสดีจ้าไปไหน เห็นแต่ป้อม AA กันพวกนี้มัน แม่งแล้วแม่งอยู่ในมุมที่แบบยิงยากด้วยนะแต่แซมมันนั้นน่าจะได้อยู่ มา ไม่โดนล็อก โอ้โหมันเหลือแต่ภาคพื้นดินแล้วมั้งเนี่ยผมไม่เห็นที่อื่นเลย เอาเหอะเราทำแต้มทันอยู่แล้วฮะเท่าที่ดูอะ
Strider 2, Fox 2.
ไม่แตก หรือแตกอยู่วะ ไม่แตกหรอกโอเค มา ทำลายฮะ
Target eliminated.
ไอ้พวกเครื่องบินแม่งไม่เหลือเลยอะเหลือแต่พวกไอ้ป้อมอยู่ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวแม่งยังเหลืออยู่นี่เดี๋ยวผมไปช่วยดีกว่า แต่อยู่ไกลนิดนึงไป AA กันกับแซมเอาแซมอะแซมได้แต้มเยอะ200ไม่โดนอะมุมมันไม่ให้
Enemy reinforcements on radar. Take them out.
เนี่ยดู
Hostile forces moving near enemy HQ.
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่โดนหรอก
As long as this drags on, the greater our losses.
Roger that.
That area's all yours, Strider. We'll back up Help Squadron in the submerged area.
เละ
Missile evaded.
โดนไหมเออ
The enemy's left fleet, and then we can regroup.
โหเต็มท้องฟ้างี้ก็ชอบเลยดิ
We gotta think of a way out of this
รับไป
Missile away.
โดนเถอะ
Target is in range of guns.
Strider 2, Fox 2.
รับไป ถึกก็จริง แต่ไม่รอดหรอก
Use your binoculars. Three strikes,
อืม
We've lost half our men? What about the reinforcements?
อืม
This is the Stork. There are small boats hiding in the ruins.
On my target's back.
Take them out before they can approach the fleet. Don't stop!
ไม่โดนได้ยังไงอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอก
Locked on bandit. Attacking.
ไอ้นี่ จะไปไหน
Don't let down your guard. The enemy will fight to the very end.
อืม
Strider 1, locked on target.
จบ แฟร์แม่งเออ
Enemy vessel, fire!
แน่มาใกล้ๆอ่ะจะ dogfight กันงั้นเหรอ ได้ มาดิ ยิงแม่ง นี่แค่ปืนกลก็เหลือละ ไป
Keep pushing forward, and that bridge will be ours.
โอ้ไม่โดนเฉยเลย
5 minutes remaining.
อีก5 นาทีท่านอยู่ฮะท่านอยู่ เราทำได้ดีอยู่ แต่บางลำแม่งดื้อด้าน เออ แซมไซ เดี๋ยว จบไป ลาก่อน
Eyeball to Ostrich. Take care of Niner Sierra for us. Roger. We'll provide supporting fire along with Stork. Our target is Niner Sierra. Prepare the first volley. Ready. Fire!
Target acquired. Fox 2.
โดนไหม เออ จะถึงโควต้าละอีกนิดเดียว
I want to be as badass as Free Strider. Eyeball, give us a report. You overdid it. Thanks for the fire support. Roger. About to pay off.
โดนไปหนึ่งครับ เรียบร้อย อีกนิดเดียวฮะ ตรงนั้นน่ะ
Unload every last round of ammo you've got. We can't let them get past us. Ship's tilting!
ตรงนี้ก็ได้อะศัตรูดูเยอะดี โอ้แต่มุมแม่งยิงยากว่ะเพราะว่ามันอยู่ใต้มันอยู่ตรงแถวอาคารน่ะ ยิงยากมาก ดูดิ โอ้โห
3 minutes remaining.
รู้แล้ว โอ้ยากฮะยากมาก
We've spotted enemy backup. Check your radars.
คงได้แค่แบบพวกป้อมปืนข้างบนน่ะอย่างเงี้ยได้ อยู่
Time we finished up here and helped other allies in trouble.
You don't need to try and target every enemy. Just keep your focus. Take one down, then move on to the next.
นี่ยังเหลือพวกเครื่องบินอยู่ เนี่ยนี่แหละโอกาสเรามาแล้ว
Hostile has a lock.
กระจายฟ้า เรียบร้อยตามโควต้าฮะ
Your air support considerably weakened organized resistance from the Erusian army. Operation nearly complete. Just need to see it through.
Yep, understood.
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 ไม่แตกอีก
Understood.
Understood.
Understood
You never know what's gonna happen in naval warfare.
ว่า ก็มันตามโควต้าแล้วที่จริงผมกลับไปเติมกระสุนน่าจะดีกว่าไหมวะคิดว่างั้นไหม
Enemy's got a lock.
2 minutes remaining. Strider 1, AA gun destroyed.
โอ้โหเกือบ ผมกลับไปเติมกระสุนดีกว่าเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ผมจะได้ตั้งหลักทัน
Locked on.
ไปเติมก่อนแล้วกันไม่แคร์ละเพราะว่ามันเกินโควต้ามาแล้ว6 AAM เนี่ยถือว่าดีนะเอาไว้กำจัดพวกที่แบบเป็นเครื่องบินหลายๆลำได้ง่ายเลย
Maintain course to return for resupply.
Resupply นะ
Whether it was Strider or Cyclops, it looks like...
Strider 1, this is Control.
ก็เอาเดิมมาแหละเพราะว่าไอ้ TLS เนี่ยมัน ใช้ยาก Take off ปะ เติมของแล้วก็ไปต่อ
Strider 1, this is
ฟื้นเลือดด้วยมา
Keep firing on the move!
เสียดายเนาะถ้าหากว่าเรามีอะไรทำลายภาคพื้นดินเนี่ยคงจะจบไปง่ายละ แต่ก็นั่นแหละเราเน้นแบบพวกอะไรนะพวกที่อยู่บนอากาศอะพวกเครื่องบินมากกว่า
Strider 4, bandit on your 6.
1 minute remaining.
Confirming Strider 1 destroyed target.
Strider 1, missile away.
ไม่โดนล็อกใจเย็นดิ
Fall back 900 yards. 3 strikes.
อะไรคือ Aegis Ashore ไม่รู้ลองดู
Target is in machine gun range.
They got a lock on you, Strider 1.
อือฮึ
Fox 2. Fox 2.
30 seconds remaining.
โอเค30วิสุดท้ายฮะ
Breaking lock. Evading. Gotcha, pal.
อย่า
I need to evade.
ยิงแม่ง
Don't let them through. HQ is right behind us.
โอ้โห
Target down and out.
เอาไป ของฝากจากนรก
Fox 3. All aircraft, listen carefully. This is Longcaster. We have the upper hand. The enemy headquarters is almost ours.
เราได้ เปรียบ ใช่
Operation to eliminate all enemy satellites also underway. All going according to plan.
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้ว
The end of the war is in sight.
ตอนนี้สงครามก็เลยจะ จบ
Think of something you'd like to eat, guys, because I'm buying.
Roger that.
Man, don't jinx us.
Ah, you're right. New bogeys. No, 5 Su-30s inbound.
ซู30
It's Mr. X.
Mr. X พี่ไฮ โอ้ Mr. X โอ้ มาแล้วสินะ
What's going on here? I don't believe it. We've just lost ship 3 and 4. We're taking heavy damage. It's like this monster is toying with us out there. We've got to
ไอ้พวกเวรเอานี่ไปกิน
LRSSG, we have an emergency order from Mission Command. Bring down Mr. X.
ใช่ต้องจัดการ Mr. X เท่านั้น
But HQ wouldn't ask if they didn't have faith in you.
There they are. It's the Snowbirds. The two leaders are on a different level. But don't underestimate the rest of them either.
This should prove to be fun.
หาเลย
Just like you say, the enemy has experienced fighters in their midst.
จะไปไหน
Locked on. They cut their flight and spelled down.
ยิงยากมาก
Chaff and flares launched.
One ship is sunk. Another fighter coming back around.
Don't let Mr. X run wild. Friendlies are suffering heavy damage.
Target acquired.
โดนอยู่ฮะ ขอเองชั่ว ไหนดูซิ แจกความสดชื่นเอา
Target still active.
This one's got skills.
Watch it. Enemy is locked.
ตายสักทีสิโว้ย
Target locked.
Mr. X is eating through the Osean forces.
No, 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 no! Who are these guys?
เสร็จไปหนึ่งฮะ
Sorry, I gotta bail out.
Strider 2, Fox 2.
เรียบร้อย
Stay focused. We've still got a monster to slay.
Strider 1, Fox 3.
พยายามไล่แม่งเยอะ เอาดิ
You sure he's human?
พยายามไล่มันอยู่ดีนะกลับไปเติมกระสุนก่อน
Special delivery.
Special Delivery
Fox 2, Fox 2.
สตอเดี๋ยว
Warning, enemy has a beat on you.
โดนอยู่
Seymour, your plane has had it. Eject.
โอ้โหกี่ลูกวะนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ หลบหลีก บังอาจ เอาไปกิน
Not long before our forces are routed.
ฮิตครับ เอาไปทำลาย
That's the last escort.
สุดท้ายละมามึง
Want to split up the two leaders?
ตายซะ
Eject while you can still talk.
Missile did not connect.
รู้แล้ว
Strider 1, target acquired. Target is in range of guns.
This is Cyclops 3. I've been hit. I gotta eject.
Strider 1, missile away.
Cyclops 3 has bailed out safely. Don't worry, he's gonna make it. Listen, Trigger, real talk. We keep this up, someone's not going home. I'll act as a lure. Meanwhile, you shoot down Mr. X.
What?
All right, he grabbed the bait. Time to take him for a ride.
โดน
Nice flying. Give him one more.
เอาไปอีก
Man, this is one stubborn bastard. He's on my tail, but he won't fire. Waiting for the perfect shot, eh? Sorry, stranger, but my boys won't let you have it.
กระสุนผมจะหมดก่อนมั้งเนี่ย
Bandit fire missile.
เออโดนฮะ
Is hit.
แต่แม่งถึกมาก สมแล้วที่เป็นบอสนะไม่ง่ายเลย มาดิจะไปไหนวะ
Strider 1, target acquired.
มี
Bandit fire missile.
Missile did not connect.
รู้แล้ว เดี๋ยว ผมคงต้องตั้งหลักไกลๆหน่อยนะ มา
You're quite the entertainer, but the show's over with this next shot.
มันจะไม่จบหรอก
Pilot.
Wiseman! Missile closing!
I'll keep him on me. Just a bit longer.
เอาไวส์แมนกูไปละ
Shit.
ฉีด
Cyclops 1 is down.
ใส่คอมวันล่วง
Wiseman! Eject already, Wiseman! I'm sorry, Count. This plane exploded. Wiseman! Stay strong. We're not done here. Cyclops 2, you've got the lead. Wiseman! Shit! Negative, Cyclops 2, you're the lead. I can't do it. Trigger should take command. The duty is yours. That's impossible. Do it. Ah, damn it. Cyclops 4, form an element.
กว่าจะยิงโดนแต่ละนัดอีกโคตร ลำบากเลย
Take out that bastard.
Wilco count.
โดน แต่โดนแค่นั้นยังไม่พอเลือดมันเยอะมาก
But I can't keep up.
มิสหมดเลยเหรอวะ บ้าเลยเอ้า
Strider 1, target acquired.
มันเข้าไปในดงอันนั้นนะฮะดงตึกอะผมไม่ตามไปนะ เพราะว่า altitude เราต่ำมาก
Can Trigger handle this solo?
โซโล่ได้ไหมทริกเกอร์กูจะรู้ไหม ต้องลองอ่ะ เห็นแล้วล่ะ
Fox 2.
ไม่โดนล็อกของแบบนั้นอ่ะ แกน่ะต้องโดน เออ
Damn.
เดี๋ยว
Finish the job.
Get Mr. X, Trigger.
จัดการ Mr. X Trigger
You can do it.
นายทำได้
You're the only one who can.
นายเป็นคนเดียวที่ทำได้ โดนฮะ
My radar suddenly turned off.
อะไรเนี่ย เรดาร์อะไรกัน
My data won't update.
Data ไม่อัปเดต บ้าเอ้ย
What was that?
มีไส้ศึกแน่ๆแล้วจะฆ่าได้ปุ๊บ ช็อตเลย
Look at the sky, towards the sun.
ดูไปที่ท้องฟ้าตรงแถวดวงอาทิตย์อะไรนั่นน่ะ
A star?
ดวงดาว
Maybe an explosion?
หรือว่าแรงระเบิด นั่นน่ะเหรอ
This is Soul Squadron. Head home.
นี่ Soul Squadron กลับบ้าน แล้ว
Unsafe to stick around here if we lose our base.
มันไม่ปลอดภัยที่เราจะอยู่ต่อ โอ้โห
Listen up.
ฟังให้ดี
We've just lost our real-time connection with Mission Command. It's not just Mission Command. I'm not getting any response from outside our LOS.
ไม่มีใครตอบสนองได้เลย
Farbanti's now under Osean control.
แต่ตอนนี้ฟาบันทีเป็นของเราแล้ว
The operation's a success.
ถือว่าปฏิบัติ
We didn't give the orders that should have come after the operational success.
ภารกิจสำเร็จฮะ
We'll guide you to the scheduled airport. All aircraft, leave this airspace immediately.
ลงมาจอดก่อน
Negative. They've got a debt to pay.
Negative อะไรนะปฏิเสธคำสั่งเลยบอกมันมีหนี้ ต้องชดใช้เขา
Count, we all feel the same way.
พวกเรารู้สึกเหมือนกัน
So Wiseman died for nothing.
ไวส์แมนเขาตายเปล่าอ่ะ จะฆ่าได้อยู่แล้วแม่งว่าแล้วว่าต้องมีอะไรนะ cutscene ช่วยไว้
This is a piece.
cutscene ช่วยไว้อย่างนี้ตลอดเลย
We have no.
A ฮะ ได้ emblem เข้าไปใหม่แต่ก็นั่นแหละเสียเพื่อนไปเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นก็สำหรับ part นี้นะฮะผมว่าเราก็คงจะไปต้องพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ